คลิปนี้นะคะก็จะเป็น Nominalisierung Nominalisierung ก็คือเป็นการเอาคำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยา adjective คำที่เป็นคำสรรพนามแทนบุคคลนะคะ เอามาทำเป็นคำนามนั่นเอง อันนี้นะคะก็มาดูกฎข้อที่ หนึ่ง ของการทำ Nominalisierung กันดีกว่า อันที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราเจอประธานกับกริยา ถ้าเราเจอประธานกับกริยานะคะ ให้เอาคำกริยาในประโยคหลักเนี่ย มาทำเป็นคำนามค่ะ เอาคำกริยานะคะ มาทำเป็นคำนาม แล้วเอาตัวประธานนะคะ ไปทำเป็น Genitiv ของคำนามอันนั้น เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ อย่างเช่น Der Arzt erscheint Der Arzt erscheint เห็นคำเป็นที่เป็นประธานไหมคะ ก็คือ der Arzt ส่วนคำกริยานะคะก็คือ erscheint erscheint อันนี้เป็นคำกริยาเนาะ เราจะเอาคำกริยาหลักของประโยคนะคะ ไปทำเป็นคำนาม ก็จะได้เป็น das Erscheinen das Erscheinen ส่วนประธานนะคะ der Arzt เอาคำประธานตรงเนี้ยไปทำเป็น Genitiv ของคำกริยาที่เราเอามาทำเป็นคำนามเนาะ ก็จะได้เป็น des Arztes des Arztes ดังนั้นนะคะ ในประโยค der Arzt erscheint ก็จะได้เป็น das Erscheinen des Arztes ตัวอย่างที่สองนะคะ จะเป็นคำกริยาที่มี reflexive ก็เอาคำกริยานั้นน่ะไปทำเป็นประธานของประโยคนะคะ แล้วก็เอาประธานมาทำเป็น Genitiv นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Der Patient freut sich Der Patient freut sich ตรงนี้นะคะก็จะกลายเป็นคำกริยาเนาะ ก็คือมาจาก freuen sich หรือ sich freuen พอทำเป็นคำนามนะคะ ก็จะเป็น die Freude die Freude แปลว่าดีใจนะคะ หรือยินดี แล้วก็เอาคำ Patient เนี่ยมาเป็น Genitiv ก็จะเป็น des Patienten des Patienten ดังนั้นนะคะ ในประโยค der Patient freut sich ก็จะกลายเป็น die Freude des Patienten die Freude des Patienten เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ Der Zug kommt an Der Zug ก็คือรถไฟใช่ไหมคะ kommt an ก็มาจากคำกริยา ankommen ที่แปลว่ามาถึง คำกริยา ankommen พอทำเป็น คำนามนะคะก็จะเป็น die Ankunft die Ankunft แปลว่าการมาถึงนะคะ จากคำกริยา ankommen ที่แปลว่ามาถึง พอทำเป็นคำนามนะคะ การมาถึงก็จะกลายเป็น die Ankunft die Ankunft พอ der Zug นะคะ ก็เอาไปทำเป็น Genitiv ก็จะได้เป็น des Zuges des Zuges ดังนั้นนะคะ der Zug kommt an ก็จะกลายเป็น die Ankunft des Zuges ก็คือการมาถึงของรถไฟขบวนนี้ ข้อที่สองนะคะ Die Zeit vergeht die Zeit vergeht แปลว่าเวลาผ่านไป คำกริยานะคะ vergeht มาจาก vergehen vergehen พอเอาไปทำเป็นประธานเนาะก็จะได้เป็น das Vergehen das Vergehen แปลว่าการผ่านไป เอาคำนามนะคะ die Zeit ไปทำเป็น Genitiv ก็จะกลายเป็น der Zeit ดังนั้นนะคะ ในประโยคใหม่เนี่ย เราก็จะได้เป็น das Vergehen der Zeit das Vergehen der Zeit แปลว่าการผ่านไปของกาลเวลา ข้อที่สามนะคะ das Kind weint das Kind weint แปลว่าเด็กกำลังร้องไห้ Weint ก็มาจาก weinen weinen แปลว่าร้องไห้นะคะ พอทำเป็นประธานก็จะได้เป็น das Weinen das Weinen แปลว่าการร้องไห้ das Kind ก็เป็น des Kindes ก็คือเอาไปทำเป็น Genitiv นะคะ ดังนั้นประโยคใหม่ก็เลยจะได้เป็น das Weinen des Kindes das Weinen des Kindes ตัวอย่างที่สี่นะคะ Der Angestellte verspätet sich. Der Angestellte verspätet sich. คำกริยาหลักนะคะ sich verspäten sich verspäten แปลว่า ล่าช้า มาล่าช้าหรือมาสายเนาะ Der Angestellte แปลว่า ลูกจ้างนะคะ ลูกจ้างเนี่ยกำลังมาสาย ลูกจ้างได้มาสาย เราจะเอาคำกริยานะคะ ไปทำเป็นประธาน จาก sich verspäten กลายเป็น die Verspätung die Verspätung แปลว่าการมาสายหรือการมาล่าช้า ของใครของพนักงานนะคะ ดังนั้นพนักงานเนี่ยเราก็ทำเป็น Genitiv ใช่เปล่า ดังนั้นนะคะ พอทำเป็น Genitiv ปุ๊บ der ก็กลายเป็น des des Angestellten เพราะว่า Angestellte เนี่ยมันเป็น adjective ที่เอามาทำเป็นคำนามเนาะ พอทำเป็น Genitiv ปุ๊บ กฎของมันก็คือต้องเติม n ต่อท้ายนะคะ กลายเป็น des Angestellten ดังนั้นนะคะ ประโยคใหม่ก็จะได้เป็น die Verspätung des Angestellten แปลว่าการมาสายหรือความล่าช้าของพนักงาน ข้อที่ ห้า นะคะ Der Chef ärgert sich Der Chef แปลว่าหัวหน้า ärgert sich แปลว่าโกรธหรือกำลังโกรธ ก็มาจากคำกริยา sich ärgern sich ärgern เราจะเอาคำกริยาเนี่ยไปทำเป็นคำนามนะคะ ดังนั้นคำนามของโกรธหรือกำลังโกรธเนี่ยก็จะคือ der Ärger der Ärger หรือ das sich ärgern das sich ärgern แปลว่าการโกรธหรือความโกรธ ของใครเอ่ย ของหัวหน้า ดังนั้นก็เอาหัวหน้าเนี่ยไปทำเป็น Genitiv นะคะ ก็จะกลายเป็น des Chefs des Chefs ดังนั้นนะคะ ประโยคใหม่นะคะ ก็เลยจะกลายเป็น der Ärger des Chefs หรือ das sich ärgern des Chefs ข้อที่ หก นะคะ Die Raumsonde landet Die Raumsonde แปลว่ายานอวกาศ landet แปลว่าลงจอดหรือกำลังลงจอดนะคะ ก็มาจาก landen landen ที่แปลว่าจอดหรือกำลังลงจอด คำนามของเขานะคะก็คือ die Landung die Landung ก็คือการจอดหรือการลงจอด ของใครเอ่ยของยานอวกาศ ดังนั้นนะคะ เอาไอยานอวกาศเนี่ยไปทำเป็น Genitiv นะคะ จาก die Raumsonde ก็กลายเป็น der Raumsonde ดังนั้นนะคะ ประโยคใหม่ก็จะได้เป็น Die Landung der Raumsonde Die Landung der Raumsonde แปลว่าการลงจอดของยานอวกาศ ตัวอย่างข้อที่ เจ็ด นะคะ Die Bombe explodierte Die Bombe explodierte แปลว่าลูกระเบิดนะคะกำลังระเบิดกำลังประทุคำกริยา explodierte มาจากคำว่า explodieren explodieren แปลว่าระเบิดหรือประทุ ดังนั้นนะคะ เอาคำกริยาอันนี้ไปทำเป็นคำนาม ก็คือการระเบิดหรือการประทุก็คือ die Explosion die Explosion ก็แปลว่าการระเบิดหรือการประทุของอะไรเอ่ย ของลูกระเบิด ลูกระเบิดก็คือ die Bombe พอเอาไปทำเป็น Genitiv นะคะ ก็จะกลายเป็น der Bombe ดังนั้นประโยคใหม่นะคะ การระเบิดของลูกระเบิดก็คือ die Explosion der Bombe die Explosion der Bombe ข้อที่ แปด นะคะ Der Journalist berichtet Der Journalist berichtet แปลว่า นักข่าวกำลังรายงาน นักข่าวรายงานหรือนักข่าวกำลังรายงานคำกริยาของเขานะคะก็มาจาก berichten berichten เอาคำกริยาเนี้ยไปทำเป็นคำนามนะคะ จาก berichten ก็กลายเป็น der Bericht der Bericht ที่แปลว่ารายงานหรือการรายงาน นักข่าวนะคะ der Journalist ก็เอาไปทำเป็น Genitiv ก็ได้เป็น des Journalisten des Journalisten เนื่องจากว่าคำนามนะคะ ที่มันเป็นเพศชายที่ลงท้ายด้วย t ปุ๊บ พอทำเป็น Genitiv นะคะ ก็ต้องเติม an ต่อท้าย กลายเป็น des Journalisten ดังนั้นในประโยคใหม่นะคะ ก็จะกลายเป็น der Bericht des Journalisten der Bericht des Journalisten.